เกรซสวนสนุกคันแสงจันทร์นะครับ เจอตัวใหม่ตัวแรกปะเนี่ย มาแล้ว ลูก้าวะ โดนหนึ่งที ช็อตผมเร็วเออช็อตมา จับได้แล้วลูก้า ใกล้ๆตรงนี้เป็นตัวหนึ่งเลยนะครับ นักจิตวิทยานี่เอง เครื่องสั่นอยู่สองวิ่งหนีไปเลยว่ะ แล้วผู้หญิงจะมา เอา ไม่ไม่มาสักที ยึกยัก เอาว่ะ ตีไปก่อนนะเอา skill เดี๋ยวไม่ได้ตี ตาย ลูก้าไม่มาตาม warp ของนักบอลหญิงฮะ จริงๆตัวผู้ป่วยเขาน่าจะมาดึงก็เลยนะเขาไม่มา ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้นักจิตวิทยาโดนตีทั้งสามทีตาย โอ้โหสาวหมายืนรอแล้วก็อี แค่เลยเฟกก็คุ้มค่าละ ต้องตีสามที เข้าตึกว่ะ กำลังไล่วับใหญ่เรียบร้อย <laughs> โดนขวิด ขวิดล้อมตายเลย เงือกเกรซขวิดได้นะ นักจิตวิทยาฮิวเต็มแล้วเล่นนอกตึกแล้วกัน เพราะว่าใครวิ่งมาโล่งๆโดนหมากัดตายแน่นอน เงือกหมาของผม น่ากลัวขั้นสุด เครื่องสั่นขวามือครับผม แล้วคนที่มันชอบวิ่งฉีกวะ เจ้าได้ตายแล้วกันมาตรงที่โล่งๆแง้ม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  เจ้าได้ตายแล้ว นัก จิตวิทยาก็มารอดผู้ป่วยอยู่ไหนผู้ป่วยมาไหมเอามาเร็ว ควิด เปียกแล้วเปียกแล้ว เอามาปีนขึ้นตึกว่ะ เปียกนะเปียกนะ ตายลุกขึ้นมาแล้วครับผม เปียก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังนั่งรถไฟไปได้ต่อ โอ้โหสุดสายไปทาง แบบตัวลุกก่อนนะฮะจิตวิทยา อ้าวลุกขึ้นมาสินะ ลุกขึ้นมาแล้วสินะ ย่อเนียนๆรอยเท้าไม่หาย ไป ตือตึบตึบตือตึบตึบหายเจอฮะหายเจอ นี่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 หูขึ้นแถวนี้ เราปล่อยหมาไป แงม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 เรียบร้อยฮะไม่มีทางรอด ควิดหนึ่งที ดึงหอกกลับมา ตายเลย ยอมแพ้ครับผม ก็เกรด ปีนได้ปีนได้หมดเลยปีนขึ้นไปข้างบนได้เลย มาครับผม ไวโอลีนบทสีชาติ เดินไปอย่างนี้คือเจอแน่นอนหนึ่งตัวผมมั่นใจ นะครับตรงเครื่องนี้เลย มันฉีกหนีไปแล้วอ่ะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ ถือดื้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 อ เรียบร้อยฮะ ขึงเส้นแบบเวอร์เวอร์ เมื่อกี้เห็นพอดีมุมมันได้จริงๆน่าจะยากหน่อยนะครับถ้ามุมไม่เห็นน่ะ ขอแค่รู้ตำแหน่งเขานิดเดียวผมสามารถขึงเส้นแบบตรงจังหวะได้เลย เฮ้ยจอกลับมาสว่างแล้ว เครื่องสั่นสามครับผม มาถึงเครื่องสั่นแบบหนึ่งตัว เอาตัวนี้ปิงอืมตียับ ยับยับนักบทหญิงก็มา เอาว่ะโชว์ปีนออกข้างนอกว่ะ เฮ้ย แปะ การที่เรากดโหมดยิงตัวโน้ตตีเนี่ยมันโกงตรงที่แบบ เวลาเราตีเนี่ยตัวเราจะไม่มีทางหยุดเดินเลยฮะไวโอลิน ผมก็เลยแบบกดตัวโน้ตเพื่อเดินตี มันจะมีโอกาสที่แบบว่าตีโดนมากกว่าต่อให้ตีพลาดนะก็ยังเดินได้อยู่แต่ว่าได้เปิดโหมดตีอ่ะมันจะตีมันจะชะงักมันจะหยุด เอาติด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  เรียบร้อย มีใครดึงแล้ว เขาแบบไม่ค่อยใช้สลิงในจังหวะที่แบบว่าควรจะใช้กันเลย ตื้อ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  หูขึ้นครับผมแต่ว่ามีตรงโบสถ์ตัวหนึ่งหมายความว่าใกล้ๆเราหนึ่งตัว แล้วโบสถ์อีกตัวหนึ่ง อืมน่าอยู่ตรงฝั่งโบสถ์ อ๋อตรงนี้เลยใกล้ๆมองมันสักไกล โอ้วัด โอ้โหพัดไปหมดเลย พลาดไปหมดเลย ไปจับมันเลย พลาดไปหมดทุกอย่าง นึกว่าแพทจะวิ่งมาใส่ ยังไม่มายังไม่มา เฮ้ยอะไรวะ อีนักบทหญิง เดี๋ยวไปหา ดึงได้ตลอดเลยนะสตันใหญ่โต้ม เอานักบทหญิงเนี่ย ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ แพทเซียไปนู่นแล้ว ไม้ค่อยมาพังนะครับมันว่างๆ ไม่พังก่อนกำลังไล่อยู่นี่โดนหนียาวๆ ถือดื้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 อ โหขึ้นนะครับผม นักบทหญิงลุกขึ้นมาเอง แต่เมื่อกี้แพทเซียอยู่ใกล้ๆผมเลย ตัวหนึ่ง แม่งเลย ไม่ทัน ฮิวกันไม่หยุดเลย ฮิวกันไม่หยุดเลยฮิวต้องเอานักบทหญิงแล้วก็เอาแพทเซียนะครับเพราะนักบทหญิงลุกเองไปแล้ว แม่งเอ้ยหายไปไหนวะวะ อ๋อฮิวจนเต็มเลย ฮิวจนเต็มเลยด้วยพลังของการเปิดวาร์ปเนี่ย ผมเดินแบบเป็นแบบคุมเครื่องแถวแนวหน้าฮะ แนวหลังนี่คือไม่น่าเข้าไปถึง เจอแพทริเซีย ยังไม่จบครับผมเพราะว่าแพทริเซียลุกเองได้ จะจบจริงต้องจับนักบทหญิงนะฮะเพราะว่า มันลุกมาสตันใหญ่ลงหลุมแน่นอน นักบอลหญิงลุกไม่ได้แล้ว แบบชัวร์ๆครับผมว่าแพทริเซียเนี่ยอยู่ตรงเครื่องอยู่ตรงรูไอ้ลูกตา มันจะบ้งผม คือก็กดไปนานนะนะ <laughs> แล้วไม่ยอมใช้ให้ ตีปุ๊บยอมแพ้เลย